สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช้างพังยายจันดีนะคะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ บรรยากาศนะคะ คุณยายจันดีกับน้องโมโพนะคะ ฝนตกมา3 วัน 3 คืนแล้วนะคะ ก็มีหยุดบ้างนะคะ แรงบ้างนะคะ แต่ว่าก็ตกทั้งวันนะคะ น่าจะเป็นฝนพายุนะคะ คุณยายจันดีกับน้องโมโพก็ยืนอยู่แบบนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ คุณยายก็ไม่ได้ไปอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ฝนตกแม่ควานก็ต้อง ให้น้องช้างอยู่กลางแจ้งแบบนี้นะคะ ถ้าเอาเขาไปอยู่ใต้ต้นไม้ ก็หนึ่งก็คือกลัวฟ้านะคะ กลัวฟ้า สองก็คือกลัวเขาถูต้นไม้แล้วต้นไม้จะโค่นนะคะ ทับน้องช้างนะคะ ก็ จะเป็นอันตรายนะคะ ก็เลยต้องให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่านะคะฝนตกมาติดต่อกันมานะคะ3 วัน 3 คืนแล้วก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ที่นอนนะคะก็เฉอะแฉะนะคะ คุณยายก็เล่นโคลนนะคะ สภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ ยายทำอะไร ยายถอย ยาย นี่นะคะบรรยากาศนะคะ ฟ้าไม่เปิดเลยค่ะ3 วันแล้วนะคะ น้องช้างก็ต้องอยู่แบบนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ปิดทุ่งนาเลยนะคะ คุณยายกับน้องโมโพก็ยืนอยู่ข้างๆทุ่งนาเลยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงลมรบกวนนะคะ พี่ๆคะในคลิปนะคะ คุณยายมามุดอะไรอยู่ในนี้ นี่นะคะ แม่ควานก็อยู่ในเถียงนานะคะ อยู่ในเถียงนา แม่ควานก็หลบอยู่ในเถียงนาน้อยนะคะ คุณตาทำเถียงนาน้อยให้อยู่นะคะ พอได้เฝ้าคุณยายนะคะ คุณยายจันดีก็เล่นโคลนนะคะ เลอะเทอะมอมแมมมากๆเลยนะคะ หาอะไรคุณยาย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน น้องช้างก็ อยู่อย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆคะ ลมนะคะ ลมแรงนะคะ ดูจากต้นไม้นะคะ ลมแรงมากๆนะคะ แต่ ก็ช่วงนี้ไม่มีฟ้านะคะ ที่ฝนตกก็ไม่มีฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะ ก็มีแค่ลมนะคะ มีแค่ลม ลมแรงนะคะ แล้วก็ ฝนตกทั้งวันนะคะ ตกหนักบ้างเบาบ้างนะคะ น้องโมโพก็ยืนอยู่ด้านนู้นนะคะ ยืนอยู่ด้านนู้นนะคะ มีไก่ <laughs> มีไก่เยอะแยะเลยนะ นี่คือบรรยากาศที่น้องช้างต้องอยู่นะคะ พี่ๆขา ดูคุณยายจันดีนะคะ เล่นโคลนนะคะ น้องโมโพก็เล่นโคลนนะคะ มอมแมมมากๆนะคะ เลอะเทอะสกปรกนะคะ ถ้าพาไปอาบน้ำนะคะ กลับมาก็เล่นอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ เล่นอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะพ่อควานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้อยู่ไปก่อนเดี๋ยวให้ฝน ซาซาฝนหยุดนะคะ เดี๋ยวค่อยไปอาบนะคะ ถ้าไปอาบมาก็เล่นเหมือนเดิมนะคะ เอาหญ้าขึ้นไปไว้บนหลัง คุณยายเอาต้นหญ้าขึ้นไปปลูกข้างบนหลัง นี่นะคะพี่ๆคะนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ คุณยายจันดีกับโมโพก็ต้องอยู่แบบนี้เลยนะคะ ก็แม่ควานก็ <coughs> กำลังนะคะหา คะแนนนะคะ จะสร้างบ้านให้น้องนะคะ กำลังจะ หา คะแนนหาเงินนะคะ มาสร้างบ้านให้น้องนะคะ พอให้เขาได้หลบแดดหลบฝนนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนแล้วนะคะ ฝนก็ ตกทุกวันนะคะ นี่ก็ตกมาเป็น อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่ามี3 วันที่ผ่านมานะคะ ที่ตกตลอดนะคะ ที่มีฝนปล่อยฝนลงเม็ดแบบนี้นะคะ น้องช้างหน้าฝนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องช้าง <laughs> ตอนหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะ เลอะเทอะมอมแมมนะคะ เลอะเทอะมอมแมมแบบนี้เลยนะคะ น้องโมโพทำอะไร ดูน้องโมโพนะคะ น้องโมโพทำอะไร